เมื่อกี้ดร.อ๋องครับ จากเพจเชฟแบงค์ครับ โอ้
ไปต่อไปกับอีกวัดต่อไปฉันประกวดก่อนนะครับ
สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพจบุษบาสตูดิโอ ทุกท่านครับ วันนี้ครับ วันที่ 26 สิงหาคมครับ 2563เราก็มาเบิ่งซ้อมเรือคือเก่าครับ ดูซ้อมเรือเหมือนเดิม วันนี้เรามาเย็นหน่อยครับ ประมาณ 5:30 ละนะครับ วันนี้ก็ สนามครับ ก็ทาง เจ้าภาพผู้จัดงานก็มาทำลู่ครับ ทำลู่เนี่ยครับ ลูกโป่งแดงๆเนี่ยเป็นลู่นะ ลู่ทิศ เหนือกับทิศใต้ทิศเหนือนี่อยู่ทางโน้นครับทิศเหนืออยู่ทางโน้น ใช่ไหมวะทิศเหนือฝั่งโน้น ทิศใต้ก็จะเป็นฝั่งนี้ครับ นะครับมีรู เสร็จสับครับ ดูครับนี่รู ปึ๊บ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  ไอ้รู ตัวนี้ก็รูครับ ใต้สะพานไปก็จะมีรูเหมือนกัน บนสะพานก็ประดับธงครับตั้งแต่ 2 วันก่อนครับที่เรามาถ่ายไว้นะครับ ส่วนฝั่งโน้นครับ ฝั่งโน้นนะครับแถวนั้นจะเป็น จุดเข้างาน ก็จะมี เครื่องเล่นครับ ชิงช้าม้าหมุนปาโป่ง แล้วก็จะมี ดนตรีครับในวันที่ 29 ถึง 2 กันยายน 29 30 31 สิงหา 1-2 กันยาจะมีดนตรีครับอยู่ฝั่งโน้น เดี๋ยวเราถ้ามีแรงครับเดี๋ยวจะ พาเดินไปดูนะครับ ดูครับบรรยากาศรอบๆ บรรยากาศรอบๆครับ คนมาดูเรือครับ วันนี้ครับเมฆเป็นครึ้มๆเหมือนฝนจะตกครับเดี๋ยวผมถ่ายให้ดู เมฆเป็นครึ้มๆเหมือนจะตกเลย เอาชนรูก็มีครับ ซ้อมกับทีมชายครับ วันนี้ก็น่าจะ ซ้อมการเข้าลู่แล้วครับ ซ้อมเข้าลู่เพื่อให้ไม่เป็นการตัดลู่ครับ ตรงใต้สะพานไปก็จะมีลู่ครับ นี่เรือดริฟครับ เมื่อกี้ดร.อ๋องครับ จากเพจเชฟแบงค์ครับ เดี๋ยวขาลงมาก่อน อันนี้ครับ เชฟแบงค์ครับ ลงคุ้มนี้ครับ เชฟแบงค์เชฟแบงค์ ซูมไปทีละคนครับ เดี๋ยวฟังชื่อ โอ้
ไปต่อไปก็อีกวัดต่อไปท่านก็บวชก่อนนะครับ ว่ายอกบวชแล้วครับ นี่กันได้คือเอา ไปก่อนไปก่อน
ครับเชฟแบงค์ครับผม
ต้องวนกลับมาทางนู้นเนาะ มันถึงจะไม่ชน ใช่ไหมคนที่ ลู่
ไปครับคึมครับคึม
เดินทีนี้เดินเดิน มาให้สุดตัวมาให้สุดตัว มาให้สุดตัว กดให้อยู่กดให้อยู่ มา รู้ว่าหนักพายให้เบาครับพายให้เบาช่วยกัน มาให้สุดตัวมาให้สุดตัว เหนียวไว้เหนียวไว้เหนียวไว้ กดเลยกดเลย เปิดเสียงด้วยครับ เปิดเสียงด้วย เดินเดินนี่เดิน
เรือเป็นไงบ้างครับ
สวยค่ะ
มาครับ ทีมงานแก้ววัสดุนาวา ลงมาเรื่อยๆครับ
คือเดี๋ยว พูดดีนะเนี่ย เขาบอกว่าแม่ครูเนี่ย ลุงทำไมจะไปบังกล้องลุงหาน
เออบ่บังบ่ได้บัง <laughs> บ่ได้บัง
แอคสวยๆข้าเราไปบังนะ ไปแอคไปแอคสวยๆไปให้ลุงหานถ่ายด้วย
มืดขนาด
เบิ่งผู้หญิงไหมนี่ ผู้หญิงไทยเรือนี่เบิ่งเด้อ
ครับ
เต็มลำเรือเลยครับ
เอาดูสาวๆครับ ดูสาวๆ มืดมาแล้วครับมืดมาแล้ว
ป้าคำตกสมมือไม่สิบุ้งอ่อนไหว
นี่ผู้ชมครับโอ้ดูผู้ชม อันนี้ครับ เอาไปแล้ว
พี่ปีเขาบอกเก๊กใส่สวยๆนะ แดดมาจาก
น้ำมันนี้สีดำครับ เนื่องจากฟ้า เป็นสีดำ โอ้โหเรือครับเต็ม ลำน้ำยามครับ ทุจ้าบ่ลูก สั่งไว้ใส่กันแล้ว ผมก็เตรียมเข้าร่มครับถ้าฝนตก ออกมาแล้วครับ
ปากละข้ามเล็กเพื่อนเลยนี่
ที่ลงสายฝน
ไหน ลงทางโน้นเหรอ น่าจะสายฝนแล้วมั้ง บรรยากาศเหมือนงานแข่งเรือแล้วครับตอนนี้ ไม่รู้ ลมหรือฝนครับแรงมากตอนนี้ น้องๆครับน้อง วันนี้น่าจะไม่ไหวกันแล้วครับ ลมพายุเข้าแรง ดูครับ ไม่ไหวแล้วครับสายฝนมาแล้ว กลับลำ วันนี้ได้คลิปไม่เยอะครับ คงจะไม่ไหวแล้ว ไม่อยู่ แรงมากครับแรงมาก ครับเรือ ดูแลตัวเองนะครับรักษาสุขภาพด้วยเดี๋ยวเป็นไข้เป็นหวัดนะ มาลำเรือ แรงมากจริง ฝั่งนู้นครับฝั่งนู้น ต้นไม้อ่ะ ไปครับไปครับ รีบกลับครับรีบกลับ บ๊ายบายทุกท่านครับ ไปครับรักษาสุขภาพวันนี้ลมแรงมากเลย บ๊ายบาย